All I wanna get is a little bit closer. All I wanna know is, can you come a little closer?
ให้น้องๆรักแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
นะคะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้
ครับ
เรามีขนมให้น้องๆด้วยเล่นเกมกันแล้วเหนื่อยแล้ว
โอ้โห
สอนแปรงฟันสอนล้างมือหมดแล้ว
ครับผม
จะไปล้างมือแปรงฟันไม่กินอะไรเลยจะล้างยังไงใช่ไหมกินซะก่อนแล้วไปล้างมือถูกต้อง
ใช่แล้ว
นะคะก็จะมีขนมมามอบให้เดี๋ยวพี่ๆจะเป็นคนมอบให้
ได้เลย
นะคะเอาหน้าไมค์มา
วันนี้เรามีอะไรมาครับ
อ๋อจะมีหลายอย่างนะเลยคุณไมค์ไม่ดังถือสองอันใช้สองอันเลย
โอ้โหดังกี้โดนัทคืออะไร
เรามีดังกินโดนัท เดี๋ยวนะ แล้วก็มีนมนะคะแล้วก็มีช็อกโกแลต อ่ะ ให้น้องๆลุกดีกว่านะ ไม่มีใครมารับไมค์ใช่ไหมสักคนเขาเลยต้องถือสองไมค์เลย
ฝากไว้ฝากไว้
ที่นั่งนะคะน้องๆนั่งอยู่กับที่นะลูกนะ นั่งเป็นแถวเลยลูกนั่งเป็นแถวพี่เขาเดินหาแถวไม่เจอ
ครับผม
นะ ต่อด้วย นั่งเป็นแถวลูกนั่งเป็นแถว โอเคมีขนมกับช็อกโกแลตนะคะแล้วก็นมด้วยเราทานของว่างก็ต้องมีทานนมกันเนาะ
ใช่แล้ว
เพื่อสุขภาพ แล้วทานเสร็จก็ต้องไปทำอะไรต่อพี่นะ
รับรองเลยครับวันนี้ได้เรียนเรื่องนี้ไปแล้วเกี่ยวกับการล้างมือการแปรงฟันแล้วก็เอาไปใช้ด้วย
จ้า เจอ ค่ะ เราก็กินก่อนล้างมือที่หลัง
เป็นการฝึกไว้ไง
ก็ไปล้างมือไม่ทันแล้วตอนนี้
คือล้างได้ตลอดชีวิต
อ๋อ
รู้ติดตัวไปตลอด
ตอนนี้ให้เช็ดมือไปก่อนนะคะก็เดี๋ยวจะมีพี่ๆเอาเช็ดชูไปให้นะคะ
นะครับแต่รับรองเลยว่าวันนี้ครับทั้งสนุกทั้งได้ความรู้แล้วก็อิ่มท้องด้วย
แค่อยู่กับเราก็สาระเต็มที่แล้วจริงมีเหรอ
โอ้โห สาระดีมีอยู่จริง
อ๋อมีที่คนอื่นนะไม่ใช่เราสองคน
ครับผม
นี่ต้องบอกมากๆเนี่ยอยากจะชื่นชมมากเลยจะเป็นอุปกรณ์ในการใช้ชีวิตประจำวันจาก P&G ค่อนข้างเยอะแต่ฉันต้องถือสองไปฉันยังงงตัวเองอยู่นะคะเริ่มจากด้านนี้เป็นสบู่เซฟการ์ด
ใช่แล้วครับ
จะช่วยปกป้องร่างกายจากแบคทีเรียด้วย
ใช่แบคทีเรียต่างๆจะไม่สามารถเข้ามาสู่นิ้วมือหรือว่าซอกเล็บของน้องๆได้เลย
แต่ควรจะล้างทุกวันนะคะไม่ใช่ล้างหมดเดียวนะคะไปปีหน้าเลยนี่ก็เอาไม่อยู่นะคือหลายคนบอกว่าป้องกันแบคทีเรียล้างหนเดียวก็พอ
ล้างทุกวันก่อนกินข้าวและหลังรับประทานอาหาร
ถูกต้องค่ะ นี่ก็จะเป็น บางอันก็มาจากที่อื่นนะ มี
ครับผม
Head and Shoulder ป้องกันรังแคค่ะในห้องเรียนหรือว่าโซนต่างๆในห้องน้ำแบบนี้มีตัว Amber นะคะ Amber Air ปรับอากาศ
ใช่แล้วครับ
มี Rejoice มี Downy และมีแปรงสีฟันมามอบให้ด้วยฉะนั้นน้องคนไหนที่บอกว่าได้ถุงผ้าไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวทางอาจารย์จะเป็นคนจัดสรรแล้วไปแบ่งให้เอง
ครับผม
นะ ได้ทุกคนนะคะไม่ต้องกังวลนะคะวันนี้ถุงมือแน่นอน
ใช่วันนี้เนี่ยได้เต็มที่เลยนะครับได้ของรางวัลด้วยนะครับน้องคนไหนมีความสามารถที่ได้ก่อนหน้านี้ไปแล้วอีก
ค่ะ ใช่
โอ้โห
เล่นเกมไปเล่นเกม
ใช่แล้วครับ
ก็จะได้ของที่ระลึกเพิ่มมา
คุณคิมครับตอนเล่นเกมสนุกสนานมากเลยทีเดียว
ก็ ค่ะ ใช่ ใช่
นะครับไม่คิดเลยว่าพี่คิมจะเป็นผู้ชนะ
ใช่ไหม
โอ้
ดูเรียบร้อยสุดเลยนะใส่กระโปรงด้วยนะ
ใช่
แต่ชนะเลิศ
ชนะเลิศบอกเลย
เป็นการประสานงานทีมที่ดีเลิศ
ใช่แล้วครับ
นะคะสงสารพี่ดิวจัง พี่ดิวใช่ไหม
คือตัวสูงไงเราก็แบบ
ไม่ใช่
ไม่ค่อยคล่อง
ลูกทีมถือไว้นาน ถือโชว์ไว้นานมาก
เสร็จแล้วแบบบอกได้นะว่าเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับน้องน่ารักมากบอกไปนะ
พี่ กลับ
และพี่ดิวก็ยืนดูชื่นชมน้องตัวเองว่าเสร็จแล้ว
เก่งมาก
ชื่นชม
ที่ไหนได้ต้องมีกลับ
อ่ะนมมาเพิ่ม
สำหรับวันนี้ครับนอกจากจะมีนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านมาแล้วยังมีแฟนคลับ
ค่ะ ใช่
ของทั้งสามท่านมาด้วยนะ
นี่ก็มีมาเหมือนกันเป็นแฟนคลับ
นั่น
ไม่หลวมสักทีครับตลอดเลย
โอ้ก็พอ
เนาะนัดนี้นะคะอยากให้หลายๆคนได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมของเราเรื่อยๆนะผู้ใหญ่ใจดีที่มาร่วมโครงการอื่นนะแฟนคลับเองนะคะก็อยากจะให้ไปกับเราอย่างต่อเนื่องกับโครงการของขวัญประกันเรียนรู้ให้กับเด็กๆที่ด้อยโอกาสจะมาจากการแบ่งปันรายได้ในการซื้อสินค้าของคุณนั่นแหละ
ใช่แล้วครับ
นะคะทุกยอดซื้อทุกครั้งจะมีการแบ่งปันเงินมาเข้าสู่มูลนิธิด้วยเราก็จะมีการทำกิจกรรม CSR กันอย่างต่อเนื่องทุกๆปี
ครับผม
นะคะดูได้จาก Facebook ของเรานะคะ www นะคะ facebook.com/pngthailand หรือจะเพิ่มเป็น /pngthailand แล้วก็ CSR ก็ได้
โอ้โห
มีหมดเลยค่ะ PNG
ดูได้ทุกช่องทางเนาะ
ใช่
ครับ
หรือเราจะส่งไปทั้งสองที่ก็จะดูแค่กิจกรรม CSR ก็เป็น PNG Thailand CSR
ใช่
อาจจะไปดูกิจกรรมเวลามีคอนเสิร์ตจัดงานที่นู่นที่นี่ก็ PNG Thailand
โอ้
เวลามีการจัดโปรโมชั่นลดราคานะคะก็ลงใน Facebook ให้ตลอด
ง่ายๆเลย
ง่ายๆมีการจัดแจกของในล่าสุดก็มีการแจก
นะครับ
gift voucher
โอ้ยขนาดนั้นเลย
ไปทานอาหารที่ร้านแซ่บบาร์ ทองหล่อ
คุ้มค่ามากเลยทีเดียว
ถามว่าน้องไปไหวไหม
ถ้ามีคุณพ่อคุณแม่ที่ช่วยเด็กกับทางก็สามารถไปได
อ๋อ ใช้่นะคะก็แบ่งปันกันไป
ครับผม
นะคะ
แล้ววันนี้นะถือว่าเป็นโอกาสดีๆของน้องๆนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับผู้อำนวยการด้วย
ครับ ค่ะ ใช่
ที่ได้เห็นถึงความสำคัญนะครับของเด็กๆและเยาวชนนะครับที่
นะคะ ผอ.ดร.ณรงค์นะคะที่ช่วยสนับสนุนน้องๆในเรื่องของอาชีพ
ครับผม ใช่แล้ว
อย่างเงี้ย
ดูดินี่
น้องๆมีอาชีพเยอะมาก
ชอบมากเลย
อย่างนี้ฉันยังทำอะไรไม่ได้ขนาดนี้เลยบอกเลย
น้ำมันพาย
พลาย
เอาเหรอ
อ๋อพลายนะพลายนะ
ตอนแรกจะวิ่งเข้าไปเลยตอนแรกจะวิ่งเข้าไป
ได้ยินปุ๊บจะเข้าไปหาเลย จะเอาไปบีบนะใช่ไหมคะ อย่างเราบีบไม่พอแล้วเราต้องฝากทั้งขวด
แนะนำให้ใช้ Head and Shoulder ดีกว่า
อ๋อ
ผมจะได้ ลูกจะหวยเป็นเงางาม
ขจัดรังแค
ใช่แล้ว
ส่วนนี้จะรังแคพูดไปน้องฟังไหม
ฟัง
อ๋อโอเค
ตั้งใจฟังเห็นไหม
น้องฟังอยู่นะ เพราะว่าพูดไปเนี่ยทันตแพทย์ฟังทั้งหมดเลยกลับไปซื้อทุกอย่างที่พูดเลย
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
พี่ดิวอยากเก็บใส่กระเป๋ากลับบ้านแต่ไม่ดีให้น้อง
นั่นไงนั่นไง
เห็นไหม
อ๋อ
เห็นไม่ได้เลยอยากกินนมตลอดเวลาเนี่ย
แย่งจริง
โอ้ใช่ไหมแน่นๆนะ
เข้ามา
อย่าเขย่านะนมร่วงราวเลย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เขาไม่ได้เอาไป
อ๋อไม่ได้ไปนะ
นะครับ แบบนี้น้องก็อิ่มแย่เลยสิ
ระวังหรอก ไม่เป็นไรค่ะอิ่มเยอะๆดีแล้ว จะได้มีแรงเต้นแล้วช่วงถัดไปเนี่ยไม่ธรรมดา
วิช่วงถัดไปที่แบบเป็นมินิคอนเสิร์ตเลยใช่ไหม
ใช่ เป็นมินิคอนเสิร์ตของเราสองคน
ไม่ใช่ ของพี่ดิวครับ
อ๋อพี่ดิวนะ เราสองคนเป็นแดนเซอร์
ใช่
นะ
อุ้ยดูสิพี่คิมน่ารักเนาะ
ชี้ไปตรงไหนอ๋อโอเคมองไม่เห็นไง
โอ้
ตาก็แก่แล้วมองไม่ค่อยเห็นอะไร
วันนี้เนี่ยเป็นแบบสาวสวยรักเด็ก
Angel
เป็น angel ของเด็กๆเลย
พี่คิมเป็น brand ambassador ของอะไรรู้ไหมไม่ว่างเขานะ
ให้ถ่ายให้ถ่าย
ใครล่ะ รู้ไหม
แฟนคลับสามารถตอบได้ไหมครับได้
ได้แต่ไม่ได้ของมาแฟนกันต่อดิฉันนั่งไม่ได้ลงเลยไม่แน่ใจ
อย่า
ไม่อยากเสี่ยง ใครรู้บ้างว่าพี่คิมเบอรี่ ทุกคนบอกอยากถามหนูตอนนี้กำลังกินถามได้ไง เป็น brand ambassador ของสินค้าชิ้นใดวันนี้ ตอบเลยละกันเพราะน้องๆตั้งใจกินมาก เป็น Head and Shoulder นะคะ
นั่นไง ผมสวยก็ต้องไม่มีรังแคด้วย
แต่รังแค ตอนนี้ก็เน้นเรื่องการถ่ายเป็นคุฟฟี่ คล้ายๆเซลฟี่แต่ถ่ายเกินหนึ่งคน
อ๋อ
ให้มั่นใจมากขึ้นว่าถ่ายชิดกันก็ไม่มีรังแคมากวนใจแบบนี้
ครับผม
เช็ดชู่เช็ดมือลูกอย่ากินเข้ามาเลยลูกนะ เช็ดมือลูกว่าเช็ดมือเนาะ
น้องๆก็น่ารักมากจริงๆนะครับวันนี้
น้องน่ารักมากค่ะกินเลยนะชิ้นเดียวหมดปากเลยนะ
ค่อยๆกิน
อ๋อค่อยๆกินนะ
พอ
ค่อยๆทานลูก
ใช่แล้วครับค่อยๆทาน
สังเกตแล้วปากนัดมันมากเลยนะคะมีสีชมพูติด
อ๋อกินดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอแล้ว
อ๋อไม่ได้ลองของน้องไปเมื่อกี้ไม่ได้เทสอะไรใดๆอ๋อ
รสสตรอเบอรี่แค่นั้นเอง
เท่านั้นเองนะ หอมมากฉันอยากไปช่วยแจกมากเลยอ่ะ
กลิ่นเนี่ยบอกเลยว่า
แจกเข้าท้องไหมคะเนี่ย
อะไรเจ๊กินไป3 วันแล้วไม่ใช่หรอ
โอ๊ยอย่าบอกเสียงดังสิ
นะครับเห็นน้องๆกินอิ่มพวกเราก็มีความสุขแล้ว
มากค่ะ
นะครับอิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจจริงๆพูดด้วย
จ้าถึงก็อยากเนาะ
น้องๆคงแบบปลื้มปิติในใจ
น้องขอเช็ดชุบเขาขอเช็ดชู่เพิ่มเดี๋ยวฉันแปะให้แปะให้
อ๋อ
อยู่กับน้องมาสักพักก็รู้แล้วว่าน้องเช็ดชู่เพิ่ม อ๋อเหรอ
ใช่
ไม่
นี่แปลผิดตลอดเลย
อ๋อ
น้องยังไม่ได้โดนัทจะให้กระดาษทิชชู่
เป็นคนที่เชื่อถือได้ตลอดเวลา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาเพิ่มให้เลย
เชื่อ ใช่ค่ะ
นะครับ
กินแต่โดนัทนะลูกนะ
โอ้ยน้องๆเนี่ยเห็นน้องๆกินไอซิ่งติดปากแล้วแบบ
อยากกินกับน้องด้วย
ไม่ได้มีความสุขไปกับเขาหรอกอยากแย่งเขา
อยากกินด้วย เพราะมันหอมเนาะใช่ไหมคะ
ดูพี่คิมขมักเขม้นมากยังไงครับเอามาที่
นี่คะ พี่คิมคะอันนี้เลยค่ะ
โอเค
นะ แน่
พี่ดิวบอกเลยครับแจกนมไม่หยุดเลย
พี่นิมชอบค่ะพี่นิมชอบจับนมตลอดเวลา
เนี่ยแจกนมตลอด
เป็นผู้ชายชอบจับนมอันนี้แหละ เป็นคนลามก
ครับ
อ๋อ ไม่ใช่นะ
นมกล่องเธอ
อ๋อนมกล่องนะโอเคโอเค เห็นไหม
มาแล้ว
เอาเราแจกนมเสร็จแล้วก็มาแจกขนมต่อเลยไม่ทันละ พี่คงกล่องเดียวไม่พอ
นั่นไง
จับนมพี่แล้วดูดิ
ต่อหน้าต่อตา
เห็นไหม เป็นคนถือตัวแล้วบอกเลย
น้องเดิน น้องอยู่
ดูขยี้นมใหญ่เลยดูสินมแข็งมาก
กล่องนม
เอากล่องนมเอาไปเก็บก่อน
ใช่แล้วครับ
นมพี่แคทดูเหลี่ยมมากเลยทีเดียว
โดนัทของเรามีหลายรสชาติวันนี้
ใช่ค่ะพี่แคทยังลองไม่ลองทุกรสเลยเดี๋ยวขอชิมหน่อยสิ
อย่าไปแย่งน้องมาอีกเดี๋ยวไม่พอ
อร่อยไหมคะ แหมหน้าปากชมพูเลยนะ
ดูพี่สองดิวพี่สองเขา
ที่สองเดียว
ร่วมเป็นพันธมิตรเดินไปแจกด้วยกันแล้วนะ
ปากขาวมากอะบอกเลยเห็นไหมคะ
ทำไมอ่ะหรือว่าอะไร
ไม่เนี่ยไม่ได้เลอะอะไรเราจับมากินลองชิมให้น้องมาดูว่ามีพริกหรือเปล่า
ไม่เอานะแบบดูดนิ้วจับโดนัทให้น้องเนี่ย
ถามน้องไหมว่าจะเอาต่อหรือเปล่า ใช่ไหม อร่อยไหมคะ
ค่อยๆกินนะลูกนะ
อร่อยไหม อ๋อเสียงหวานน้องไม่ได้ฟังเสียงน้องเลยอะ
ดีใจไหมลูกดีใจไหมมีพี่ๆดาราศิลปินมาแจก
พูดยาวไปน้องฟังไม่ทัน
ดีใจใช่ไหมลูก เห็นไหม
นี่คนนี้หล่อคนนี้หล่อไปคุยสิ
เป็นประธานนักเรียน
เห็นไหม เป็น
เป็นประธาน
หล่อมากจ้ะ
บอกเลย
เป็นประธานนักเรียนนะ
ครับผม
หน้าตาดีนะ
ใช่แล้ว
สเปค
นี่ก็พูดไป
พูดไปอะ
ครับ ตลอด ครับผมเด็กๆที่นี่น่ารักครับนอกจากนะเมื่อกี้ไปแอบถามท่านอาจารย์มานะครับนอกจากจะเป็นแบบกลุ่มนักเรียนแบบนี้แล้วเนี่ยเขายังมีกลุ่มสภานักเรียน
ใช่ เป็นยังไงบ้าง มีสภานักเรียนด้วย
นะครับมีร่วมกันโหวตให้เป็นเขาเรียกว่าผู้แทนนะ
จริงค่ะ จ้ะ ทุกคนเงียบมาก
อ๋อ
ยกเว้นเราสองคน
ตั้งใจครับตั้งใจ
ทุกคนเงียบมากเลยตั้งใจฟังเราใช่ไหมคะ
ลองเราได้โดนัทสิครับ
มันจะเงียบมากเลยนี้
กลิบ
คิดเลย
นะ กิบเลย
คิดถึงพรุ่งนี้เลย
นะครับ วันนี้เนี่ยแอบแซวพี่สาธารณสุขนิดนึงใส่
ยังไงคะนี่มาตั้งแต่เช้านะ
ตั้งแต่เช้าน้องๆดีใจมาก
อ๋อ
เห็นปุ๊บวิ่งเลยปิดไฟ
ก็มาพร้อมเราเนี่ย
น้องๆดีใจ
ดีใจ
เห็น พี่ๆใส่เสื้อสีสันสดใส
มาช่วยสอนแปรงฟันนี
ใช่แล้วค้รับผมนะ
เมื่อเช้ามีตรวจสุขภาพฟันด้วยนะ
นะ
เขาไม่กล้าตรวจเพราะ เรานะ
ทำไมอ่ะ
กลัวเป็นลม
ไม่ได้
นิ้วเป็นลม
โตแล้วดูแลตัวเองได้
โตแล้
อันนี้น้องๆอยากก็ดูแลน้องๆหน่อย
ว นี่นักร้องนำดิฉันเห็นไหม
ไหนไหนไหน
นี่ไงนักร้องนำดิฉันไง
บอกเลยหน้าขาวสุด
ดิฉันเห็นหน้าผู้ฉันรู้น้องกินกูต้าแน่
ร้องเพลงเพราะมาก
เดี๋ยวทุกคนแบบมีส่วนร่วม
เพลงสาวกันตรึม
กันตรึมกันตรึมร้องเต้นได้ทุกคนอยู่นะ
สาวกันตรึม จึงโจ้พรึมพรึม
เนี่ย
นั่นไงนั่นไงเห็นไหมเห็นไหม
ดาวโรงเรียนได้แล้วนะไม่ธรรมดาจริงไม่ธรรมดา
เต้นใหญ่เลย
นะชอบมากเห็นหน้าพี่ดิวร้องปั๊บเนี่ยสงสัยต้องเปลี่ยนเว พี่นักร้องลูกทุ่งนะวันนี้ถ้าทางน้อง
โอ้โห พี่ดิวต้องเอาให้โจที่สุดเลยนะวันนี้
น้องแบบต้องนะ
เดี๋ยวดูมือก่อนดูเลอะไอซิ่งหรือเปล่า
ไม่เลอะหรอกถ้าเข้าปากแล้วก็ดูดมันไม่รู้เลย
ไม่เลอะเนาะ อยากบอกว่าตรงนั้นอร่อยมาก เขาไปแอบชิมมาแล้ว
ไม่มีแต่ว่า
อ๋อชิมมาก่อนหน้านี้แล้ว
ชิมกล่องไปทั้งกล่องอ่ะ
ทำไมพี่ดิวเดินกลับมาเร็วจังพี่คิมยังอยู่นู่นอยู่เลย
โอ้ หลักฐานนะคะหลักฐาน
ล้อเล่นล้อเล่นเราเสร็จก่อนไง
ด้วยใช่ค่ะ
ค่ะก็ฝากดูละครของพี่ด้วยแล้วกันนะคะ ก็จะมีเรื่องแอบรักออนไลน์
แอบรักออนไลน์
แล้วก็มีเรื่องเสือ แต่ว่าได้ชมกันเดือนมกรา ก็อย่าลืมดูด้วยนะคะ แล้วก็ อยากให้น้องๆดูแลหนังศีรษะ แล้วก็เส้นผมของตัวเองด้วยการใช้ Head and Shoulder ค่ะ
แน่
นี่
ขายของสุดฤทธิ์
ใช้กันยังได้ใช้ไหม
เห็นไหมมีแฟนคลับ
ใช้ต่อไปค่ะ
ดีมากค่ะเยี่ยมมากค่ะสุดยอดนะคะอันนี้คือพี่คิมเบอร์รี่ของเราค่ะปรบมือ แล้วพี่คิมเบอร์รี่ขอบคุณมากค่ะ นะคะ
ขอบคุณน้องคิมด้วยครับ
เป็นน้องสาวที่น่ารักของเรานะคะ พี่ดิวขึ้นบ้าง
มาขึ้นบ้านแล้วเหรอ
งานละ
ผมต้องขึ้นมาตรงนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่